สวัสดีครับ กลับมานี่มาเก็บผักซีนะครับ ไปใส่ ป่น ครับผักซีเก็ก <laughs> ปากหมองเอือผักซีปัวว่าสั่นพี่น้อง นี่นะครับ นี่นี่ นี่นะครับ ผักซีนะครับ หลอดเรือจาก ฝนตกลิงๆนะครับฝนตกลิงๆนี่นะครับ เบิ่งสภาพก็แล้วกัน ถึงเพีย มันมีความงามนะครับ ความเขียวซะเลย <laughs> เพียนะครับ เพียอ่อนนะครับ เต็มใบเลยนะครับ เพียอ่อน นี่ เพียอ่อนนะครับ เต็มใบ ต้นหอมนะครับ หอม นี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รอดจาก ฝนตกเล็งๆมาช่วงที่น้ำท่วมนะครับ นี่ เดี๋ยวมันมาเอานี้ไปก่อนนะครับ ผักซีก่อน ที่เด็ดที่โลกดี <laughs> เอาเด็ดเอาก็แล้วกัน นี่นะครับ มันแตกขึ้นมาใหม่ ปลูกไว้ก็ เป็นดีดีเรื่องนึงนะครับพยายามต้องการก็ ขี่รถมาเอาเลยนะครับ อยู่ ข้างๆแปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อย แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปนะครับ หมูเพิ่นที่ซื้อไปจากตลาดจะเพิ่น ทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับ ตามสภาพพี่น้อง ฝนเลงถือว่างาม พอแรงมาแป๊บเดียวนะครับแห้งแล้ว นี่นะครับเบิ่งสภาพแปลง <laughs> คันเลี้ยวผ่านอยู่ไกลๆเลี้ยวมานี่นะครับบ่เห็นดอกมื้อนี่ ว่าบ่มี เขาเบิ่งใกล้ๆเขาเห็นนะครับ ว่ามีผักมีหยังอยู่ข้างในนี่